สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับเจ้าของสวนทุเรียนครับโคราชบ้านเองครับตอนนี้อยู่อำเภออะไรครับ
สวัสดีค่ะ อยู่อำเภอวังน้ำเขียวค่ะ
วังน้ำเขียว
ค่ะ
โคราช
โคราชโคราชค่ะ
วันนี้วันที่ 28 กรกฎาคม 68 ครับปีที่แล้วผมมาปีนี้พอดีกลิ่นมันหอมไปถึงในเมือง <laughs> โคราชได้ตามมากิน <laughs> เป็นยังไงบ้างตอนนี้มีพันธุ์อะไรบ้าง
<laughs> ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เป็นทุเรียนโบราณเยอะมากค่ะ ตอนนี้ที่ออกมานะคะ เป็นสายพันธุ์โบราณ
เช่นอะไร
มีเป็นพวกแบบว่าเป็นกบพวกตระกูลกบอะค่ะทุเรียน
หมอนทอง กบ
กบสุวรรณ
กบสุ
กบสุวรรณ
คงยิ่ง
กบไม่สุวรรณันท์ค่ะไม่ใช่สุวรรณันท์กบสุวรรณกบสาวน้อยกบชายน้ำค่ะเป็นทุเรียนพื้นถิ่นของเมืองนนท์นะคะเมืองนนท์
ของเมืองนนท์เลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วก็มีหลายที่ค่ะมีสาริกามีทุเรียนทางภาคใต้ก็มีค่ะมูซันคิงก็มี
โอ้
ใช่ค่ะ
สวนที่สร้างมานานยัง
ตอนนี้ก็สิบประมาณ10 กว่าปี
ก็เห็นปีที่แล้วผมมาเปิดตรงไอ้ตรงนี้ครั้งแรกเนาะ
ค่ะใช่ค่ะปีที่แล้วเป็นปีแรกที่ทำคาเฟ่ตรงนี้
ทำคาเฟ่จิปาถะรวมเลย
ใช่ปีนี้ก็เป็นปีที่สองใช่ค่ะก็จะมีเป็นขนมเป็นเครื่องดื่ม
น้องลองหมุนส่องทางนี้ครับอาจารย์ส่องทางนี้หน่อย
เราขายทุเรียนด้วย ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
นี่ส่องนะครับนี่
<laughs>
ส่องข้างล่างเลยข้างล่างนี่ของล่างนี่ของแท้ครับ ทางคนไทยครับรอของไทยรอ เอาหมุนได้หมุนเลยน้องหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลยนี่เจอคนหล่อนี่ครับเจอคนหล่อนี่ <laughs> ตอนนี้ก็เปิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับที่
ที่เป็นของที่ตรงนี้ใช่ไหมคะปีที่แล้วช่วงประมาณมิถุนาค่ะ
นี่ ปีนี้
ปีนี้ก็มิถุนาเหมือนกัน
มิถุนากรกฎาสิงหา
ใช่ค่ะ ถึงสิงหาสิ้นสิงหาค่ะน่า
สิ้นสิงหา
จะตัดได้หมดแล้ว 3 เดือน
3 เดือน ก็จะเลิกก็จะลื้อสวนหมดเลย
ค่ะ ปิด ค่ะก็คือจะบำรุงต้น
ใช่ไหม เพราะนั้น เลยสิงหาไม่ต้องมานะ หมดแล้ว
รีบมาก่อนใช่มากันก่อนนะคะมากันนะคะมีแล้วเดี๋ยวช่วงนี้จะเป็นหน้าที่เป็นหมอนทองออกเยอะๆค่ะช่วงประมาณต้นเดือนหน้า
อ๋อหมอนทองยังออกอยู่เนี่ย
ฝากด้วย ใช่ค่ะใช่ค่ะเราจะเป็นเช้าค่ะ
แถวจันทร์แถวระยองออกหมดแล้วเนี่ยเนาะเขาเลิกแล้วนะเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้กำลังมาจากศรีสะเกษมาจากหนองบุญมากคอนบุรี
ตาม พวกนี้ใช่ค่ะจะแถบนี้
ตอนนี้ บางน้ำเขียวก็จะออกตาม
ใช่ใช่ก็จะออกตาม
เอ้าเหรอบางน้ำเขียวจะออกลากเขาเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
พอหลังจากนี้ปุ๊บก็ทุเรียนใต้ก็จะมา
ใช่ค่ะน้องออกมาไล่ๆกันเนี่ยแหละค่ะทุเรียนใต้ใช่
ถูกไหม เนาะใกล้ๆกันแต่ว่าจุดขายของนี่ก็คือทุเรียนพื้นบ้าน
ใช่ค่ะ
ตระกูลกบ
แต่คุณ